นักหลับนะช่วงซะนายช่วง
นี่รถ สาลี่นะครับทุกท่านคิดว่าสาลี่สภาพนี้มันจะใช้งานได้ไหมนี่คือสไตล์ของช่างเวิ้งนะ มีเหล็กอะไรก็มาเชื่อมต่อให้มันแข็งแรงครับไว้เขาไว้นะ
หน้าเผาหลังให้มัน
อันนี้ก็ดามดาม
ยับเผามัน
แต่แล้วงะแล้วนาเนี่ยก็คือจอดไว้ตลอดเลย
ตัวนี้ไงบูดเนี่ย
อ๋อบูทตัวนี้ฮะ
บูดลุมเนี่ยหลุดไปแล้วไม่รู้
อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้พรรธน์พล คนรากหญ้ายืนอยู่ที่ บ้านวังดินตำบลวังดินอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับพาท่านผู้ชมมา ติดตามมาอัปเดตรถไถดัดแปลงของช่างเวิ้งวังดินนะครับถ้าท่านใดที่เป็น FC เก่าก็คงจะเคยเห็นฝีไม้ลายมือเห็นรถของช่างเวิ้งวังดินวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา เยี่ยมชมช่างเวิ้งว่าหลังจากที่ไถนาไปแล้ว รถทำอะไรบ้างแล้วเพิ่มเติมอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปรับชมกันแต่วันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พล คนรากหญ้า และก็พรรธน์พล ไลฟ์สไตล์ด้วยทาง YouTube นะครับและรวมไปถึงพรรธน์พล คนรากหญ้าในเพจ Facebook ด้วยทั้ง3ช่องทางสะดวกช่องทางไหนรับชมช่องทางนั้นได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันครับไปกันเลย
นักหลับนะช่วงซะนายช่วงให้ดู
นี่รถ สาลี่นะครับทุกท่าน คิดว่าสาลี่สภาพนี้มันจะใช้งานได้ไหม นี่ผมอยู่ที่บ้านช่างเวิ้งครับช่างเวิ้งวังดินนะหายหน้าหายตาไปนานแล้ว <laughs> ไม่ได้มาถ่ายช่างเวิ้งนานแล้ว <laughs> ถ่าย2คลิปตอนเอารถไถอันนี้จะเอาไปแปะกับรถไถเหรอ ช่างเวิ้งเหรอ
ไปแปลงไปลากเข้าไปลากเข้าอ่ะ
นี่นะ นี่คือสไตล์ของช่างเวิ้งนะ มีเหล็กอะไรก็มาเชื่อมต่อให้มันแข็งแรงครับไว้เขาไว้นะเชื่อมเองอาศัยเชื่อมเองวันนี้จะทำอย่างก่อนนี่
นี่อาญาขยับนี่ขยับเขาหน้าเขาหลังให้มัน
โอ้ อันนี้ก็ดามดาม
ยับเขา มันมือเหมือนไปตั้งหน้าหน่อยบล็อกตหลังมันนักหน้าไง
แล้วจะขยับจะได้เนี่ย
ไอ้เจียออกกันแล้ว
อ๋อแล้วไม้นี่เหรอ
มันก็ขยับไปหน่อยหนึ่งขยับมาสักหน่อยสัก
อ๋อ
บลาโอ้กันหน่อยเพ่นะ
ติดมาล่อ
30 เซนอ่ะบอกขยับก็ตัดขึ้นไป
บอตัดนี่นะนี่ตัดตัวนี้บอต้องขยับตัดตัวนี้
นั่นนะขยับ
ตัดตัวนี้
บอกขยับเขาไปก่อนเข้าหลัง
นี่ ตัดให้มันนี่พอดีบอแล้วก็ขยับเข้ามา
ประมาณนี้
เพราะถ้าขยับเข้ามาตัวนี้มันจ้อมเหรอ
ดามมันเล็กหาเนี่ย
อ๋อจะดามมา
จะมีเล็กหาแต่เล็กกล่องนะ
อ๋อ เรื่องดามนี่ไว้ใจเวิร์กตัวน่ะ <laughs> เรื่องดามนี่ไว้ใจเวิร์กเวิร์กดามตลอด
มันนัดแต่งไว้แล้วมันก็น่ารักตัว
โอ้โหคือดูครับสภาพนี้จะใช้งานได้ไหมแต่ช่างเวิร์กบอกว่าโอ้โหเด็กๆจิ๊บจิ๊บ แล้วอันนี้จะเอาไปต่อกับรถไถเนาะ
ครับแล้วดัดแปลงแล้วดัดแปลงเขาละ
พูดนานพูดจอดอยู่พูด ไปเดี๋ยวพาไปดูหน่อยที่ไม่ได้เห็นนานแล้วเนี่ย ว่าได้เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะรถช่างเวิ้งเนี่ย
เปลี่ยนมาหลอกมาเรือมาหลอกหน้าใส่ไปแล้วขอบ13ใส่ไปแล้วโอเคขอบ14อู้ทุกเลย
<laughs> ตั้งแต่แล้วงะแล้วนาเนี่ยก็คือจอดไว้ตลอดเลย
เออกับลากอย่างไปอะไร
อ๋อเอาไว้ลากสาลี่ลากพ่วงไหนว่า
นี่ฮักนี่ฮักนี่ตัวนี้ไงบูดเนี่ย
ตรงไหนว่าจะฮัก อ๋อบุตรตัวนี้ฮัก
บูดลุมเนี่ยหลุดไปแล้วไม่รู้
อ๋อ กับมันน้อยฮะ
ทีนี้ดูเนี่ยมันคือความจริงมันต้องใจหางแบบนี้มันก็ใจหางเนี่ยเขาบ่มีหางไงเขาหางมาใส่หาง
อ๋อ แม่น อ๋อ
นี่เขาดัดแต่งแล้วเนี่ยมาเสียบติ๊กอะ
อ๋อ
บูดมาใส่
มีของผมก็มีเนี่ยผมเฮืออันหนึ่งไป
หางนะ
เออผมตัดแล้วเนี่ยผม
เขาไปใส่จะได้แล้วเนี่ยเขาเพไปแล้วล่ะเขาเป็นเขาเป็นแกน
บอเอาตัด เกียร์ตัวนี้ออกแล้วก็
โอ้
เอามาใส่เชื่อมต่อเลย เนี่ยหางแกเนี่ย
นี่มันเป็นเขา นี่เป็นเขาอันนี้ไงตอนยกหางแล้วล่ะยกหางแล้วล่ะ
อ๋อ ก็คือเชื่
ต้องเชียร์พรุ่งดีกันเนี่ย
อมต่อจากนี่เชื่อมต่อจากนี่
เชียร์ครับ
มันเป็นบูทอันแบบนี้เลยเนี่ยตัวนี้แหละที่ผมตัด
หางมันมีหาง
วันหน้ากันครับครับเดี๋ยววันหน้ามาจะเอามาให้ อยู่บ้านมีตั๋วรถไถผมขายไปละ ท่านคงจำได้ดีนะครับเมื่อสัก 4-5 เดือนที่แล้วตอนที่ เริ่มลงน้ำใหม่ๆเดือนมิถุนาเนาะ ช่างของช่างเวิร์กผมไปถ่ายผมต้องใช้มือช่วยกดแต่คือปีนี้คือแจ้งรถคันนี้หมดเลยเวิร์ก
ก็ที่หมดละปีนี้ เป็นน้ำก็ใส่ล้อเล็กไงน้ำ
เข้างามก่อนเข้างามก่อน
ห้องน้ำ
โอ้ไม่ได้ไปดูไปหันเข้านะ
<laughs> เป็นน้ำก็เป็นล้อเล็กเหรอง่าย
<laughs> ให้มัน เขาเรียกเปลี่ยนล้อเล็กนะ นี่ฮะ มาตรฐานนะฮะไทยทำไทยใช้เอง ไม่เน้นความสวยเน้นการทำงานให้มันทำงานได้ ช่างเวิร์กวังดินนะครับ เรื่องปะเรื่องแต้มอะไรเนี่ยต้องยกให้เขาละ แต้มยังไงก็ได้ขอให้มันแข็งแรง นี่ไอ้คันนี้ก็ที่อย่างที่ผมบอกนะไม่มีไฮดรอลิก ไม่มีไฮดรอลิกเอ้า ใครครับไอ้คาหน้าแปลงใหม่
คันหน้า
เออ
บอกคันหน้าอันเก่าละขยับไงขยับมันเป็น
มันเก่ากะ กะ
ขยับ
อ๋อ
มาล่อมันน้อยไง
ขยับเข้ามาไหน
มาล่อเขาไปขอบที่ 3แล้วนะ
เอ อ
ทีไปขอบ15วันละมันใหญ่
เอาไปโอ้ เดี๋ยวมาขอบ13เนี่ยมาใส่ขอบ13ใส่น่ะ มันหาง่ายอยู่ด้วย
บอกมันมี
มีมันมีเยอะแล้วก็คือจับไอตีวามันอยู่กับเขาเนี่ยนะ เขาทานี่ก่อนนะเวิ้งวังดินอ่ะ <laughs> เนี่ยถ้าใครจะทำตามนะครับก็ทำได้ครับเนี่ยทำง่ายๆขอให้มันไม่ต้องเดินตามเราเวิ้งเนาะ
มันไม่ไฮดรอลิกนะเนาะมันไม่ไฮดรอลิกยก
ไฮดรอลิกโอ้จะถ้าเอาแล้วไฮดรอลิกอ่ะอีกก็ได้ละ
โอ้ยหนูเว้ยกันเนี่ย
นี่แหละไฮนี่แหละไฮดรออันนี้ไฮดรอลิก เขาเรียกว่าไฮดรอลิกมือถือ
ตัด
ไฮดรอลิกแบบ manual <laughs> นี่เราบอกคิดที่จะทำการที่สองกันเนี่ย
จะทำผานพอผานหน้า
ผ่านหน้านะ เออทำผ่านหน้าเอาไว้ดันปิดตั้งปิดตั้งนาเนาะบุดตั้งนามันโล่มันอย่างอ่ะปิดตั้งนาเนาะ
อะไร เออ แล้วไอ้เขียงหยอดเดี๋ยวเนาะเขียงหยอดแห้งอ่ะเนาะ
เอาทำแบบไม่ต้องให้มีไฮดรอลิกก็ได้ เออมันทำได้ทำง่ายมันมี คลิปบอกอยู่ในคลิปของผมนะผมไปถ่ายหลายๆช่างเขาก็มีไอเดียที่ดีเขาก็เอามาดัดแปลงเขาใส่ของเขาไปลดต้นทุนแล้วก็ช่วยในเรื่องของ ลดแรงงานของเขาได้ ปิดตั้งนงตั้งน้ำที่จะไปขุดหนาอิดหนา <laughs> โอเคแล้ว เนี่ยก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยคลิปนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ FC หลายๆคนที่กำลังอยากจะมองหารถไถดัดแปลงไว้ใช้สักคันหนึ่งแต่มาเห็นคลิปนี้อาจจะมีความ ฉุกใจขึ้นมาว่าเอ๊ะแบบนี้เห็นเขาทำง่าย ทำเองก็ได้
4,000 กว่าบาทนะบอ 4,000 กว่าบาท4-5,000นะบอ
ที่ทำเองได้ เนี่ยนะลงทุน 4-5,000 นี่ลงทุน 4-5,000 เองครับท่านผู้ชมถ้าเราไม่ต้องการเน้นสวยเราต้องการเน้นให้มันทำงานได้แค่นี้ก็พอใจเป็นความภาคภูมิใจของคนผลิตด้วยนะครับมันอยู่ที่ต้นทุนอยู่ที่กำลังทรัพย์นะครับทุกท่านก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าพรรธน์พลไลฟ์สไตล์รวมไปถึงเพจพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ